สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสอง Accord มือสองนะครับนะฮะกลับกันมาแล้วกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้การฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตรวมๆให้ได้รับชมกันนะสำหรับตัว Camry แล้วก็ Accord นะฮะ Honda Accord ที่ยังมีอยู่ในสต็อกตอนนี้นะครับว่ามีคันไหนบ้างนะครับผมถ่ายภาพรวมเลยนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะฮะวันเปิดเทอมวันแรกเลยนะอากาศก็จะครึ้มๆหน่อยนะในช่วงเที่ยงนะครับนะในช่วงเที่ยงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีคันไหนบ้างนะครับนะอย่างคันนี้เนี่ยผมเพิ่งอัปเดตไปนะเพิ่งลงไปนะฮะทะเบียน สามสามเจ็ด นะครับ Minor Change นะฮะปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะฮะราคานะฮะตัวนี้เป็น สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับนะได้แม็กขนาด สิบแปด นิ้วมานะนะครับตัวนี้ ตัวพรีเมียมถือเป็นตัวรองท็อปแล้วนะนะครับรองท็อปในโฉม Minor Change นะครับไม่ได้เปิดกุญแจไว้คันนี้ ขายอยู่ที่ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับนี่นะสัญลักษณ์ตัวไฮบริดนะด้านหลังจะแตกต่างกับตัวที่เป็นตัว Minor Change ตัวตัวก่อน Minor Change นะครับนะก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของสีนะครับแล้วก็ ด้านหลังเป็นโคมไฟที่ปัด โคมดำมาให้หน่อยหนึ่งนะฮะดูสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังคำว่าพรีเมียมนะพอเป็น Minor Change จะเป็นตัวรองท็อปทันทีด้านหลังเบาะเอนไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่มีในเรื่องของตัวแผงควบคุมด้านหลังนะฮะนี่นะตัวนี้นะครับราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกห้างอยู่ล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้นะนะครับถัดมาด้านหลังนะคันนี้ยังอยู่นะครับทะเบียนสวยด้วยนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะผมไม่เรียงรุ่นนะฮะเรียงไปตามที่จอดอยู่นี้เลยไหมนะนะครับเพราะได้ก่อนนะฮะทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะฮะ อ่า Minor Change โฉมสุดท้ายเหมือนกันนะของตัว Gen เก้านะครับแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ตัวนี้ราคาอยู่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปี สองพันสิบแปด นะนะครับ <coughs> เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับภายในสวยเลยนะใครหาตัวนี้อยู่ให้ไวแล้วกันนะฮะ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับตัวนี้นะ cruise control มีมาให้พี่ดูภายในยังหรูหรายังสวยอยู่เลยนะนะครับนี่นะตกแต่งไม่แพ้กับตัวโฉม โฉมที่เป็นตัว Gen สิบ เลยนะนะครับอุปกรณ์ความปลอดภัยมีให้ ค่อนข้างครบนะครับกล้องเนี่ยตัวกล้องถอยนะมีสามมุมมองนะฮะเหมือนกับตัว Gen สิบ เลย นะครับครบถ้วนพี่นะเบาะปรับไฟฟ้าได้ นะเบาะหนังสวยนะเหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนี่ ด้านหลังท้ายสวยๆนะตัวนี้หากันอยู่นะนะครับใครที่หาก็เอ่อพี่มาดูที่นี่ก่อนได้นะครับหากันค่อนข้างเยอะเลยสำหรับรุ่นนี้นะนะครับ Honda Accord เนี่ย สองจุดศูนย์ อี แอล ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะ นี่เนี่ยผมถ่ายมุมกว้างดีกว่านะให้ดูมุมกว้างดีกว่านี่ นะฮะหัวสวยเลยทีเดียวนะรุ่นนี้นะครับทะเบียนสวยด้วยเจ็ดหนึ่งเจ็ดถัดมานะครับ เจ็ดหนึ่งห้าแปด ตัวนี้รองท็อปนะฮะ สองจุดห้า ไฮบริด นะตัวนี้เป็นตัวรองท็อป ปี สองพันยี่สิบ นะพี่นะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นสีดำนะฮะตัวรองท็อปนะ นี่ให้ดูมุมกว้างเลยกันนะ พี่ดูสภาพโอ้โห สวยอยู่นะคันนี้นะฮะราคาไม่แรงนะครับคันนี้ออกห้างอยู่ล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะฮะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับลงมาครึ่งหนึ่งแล้วคันนี้ นะครับ ระบบที่ได้นะครับตัวนี้ Blind Spot Monitor นะครับ Traction Control นะ แล้วก็ตัว Rear Cross Traffic Alert นะแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยรอบคันและคัสลูปนะฮะมีมาให้นะแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันนะปียี่สิบได้ปียี่สิบไปนะครับนะถัดมา Minor Change นะโฉมนี้นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับห้าสองศูนย์แปด สองจุดห้า Sport นะตัวเริ่มต้นพี่นะครับพอเป็นตัว Minor Change นะฮะ เอ่อเขาจะตัด สองจุดศูนย์ ออกหมดเลยนะครับแล้วเริ่มต้นด้วยตัว สองจุดห้า อย่างตัวนี้นะ สองจุดห้า Sport นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ กล้องถอยจอทัชนะฮะแต่จะถูกตัดระบบบางส่วนออกนะนะครับอย่างตรงนี้ นะจะไม่มีตัว Memory Seat มาให้แล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้านะครับจากด้านหลังนะครับไม่มีมาให้นะตัวนี้ถือว่าได้เครื่อง สองจุดห้า ไปทดแทนเครื่อง สองจุดศูนย์ เดิมนะครับ นะฮะได้เครื่อง สองจุดห้า ดังนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ย สองจุดศูนย์ จะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ Camry จะมี สองจุดห้า ขึ้นมานะฮะตัวนี้เริ่มต้นรู้สึกจะหนึ่งล้านสี่แสน เอ่อ สี่หมื่น นะฮะล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นประมาณนี้ นะครับนี่สวยเลยทีเดียวนะได้ตัว สองจุดห้า ไปนะครับนะห้าสองศูนย์แปด ราคาขายอยู่ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์แสนสามถัดมาตัวนี้ สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ แปดเจ็ดหนึ่งสาม นะฮะนี่ คันนี้ถ่ายลงช่องไปแล้วนะ นะครับเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทสำหรับปียี่สิบเอ็ดนะครับเลขไมล์อยู่แสนห้าคันนี้กิ๊บจริงๆสวยกิ๊บเลยนะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ นี่ นะภายในเบาะหนังนะปรับไฟฟ้านะครับ นะฮะ Memory Seat มีมาให้ นะครับพวกเกียร์สวยๆคันนี้กล้องถอยจอทัชนะครับเลขไมล์อยู่แสนหนึ่ง นะครับเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับนี่ สวยอยู่นะคันนี้นะครับ นะแทบจะไม่มีตำหนิเลยผมถ่ายลงช่องไปแล้วนะครับลองย้อนกันไปดูนะครับสำหรับตัว สองจุดศูนย์ ออก K Motor ด้วย นะครับสวยกิ๊บเลยได้เป็นสีบอลสีบอลค่อนข้างหายากนะนะครับถัดมานะห้าสามสองสามครับ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน คันนี้ได้เป็นสีดำ ไม่มีที่ติเหมือนกันนะคันนี้สวยกิ๊บเลยนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ปีสิบเก้าเลขไมล์อยู่ แปดหมื่น นะฮะ แปดหมื่นสองพัน โลนะครับ นะฮะ cruise control มีมาให้นะแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับ Traction Control มีมาให้ Airbag เจ็ดใบกล้องถอยจอทัชนะครับ Blind Spot Monitor นะ Rear Cross Traffic Alert นะครับมีมาให้นี่ สวยนะฮะสีดำนะผม เลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน นะนะครับม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้ นะฮะแม็กขนาดสิบหกนิ้วนะครับ นะ คันนี้สิบหกนิ้วถือว่าได้ความนุ่มนวลนะครับถัดมา สีดำอีกหนึ่งคันนะฮะเจ็ดสามสามหกคันนี้ยังไม่เคยถ่ายลงช่องนะครับตัวรองท็อปนะฮะไฮบริด สองจุดห้า ไฮบริดนะปีสองพันยี่สิบเหมือนกันเลขไมล์อยู่แสนสี่นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไม่ถ่ายลงช่องพี่คันนี้ครับได้แม็กสิบเจ็ดนะเบาะภายในสวย อ่านะแล้วก็ตัว กระจกก็ลงนะออโต้นะครับทั้งสี่บานเลย นะพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้านะครับ Memory Seat มีมาให้เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางพี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็เลื่อนลงนะปรับมานักพิงแล้วก็ด้านหลังนะครับโอ้โหปีกเบาะยังสวย นะคันนี้นี่ หลังคาสลูปนะครับมีให้เหมือนกันนะแอร์แบ็กเจ็ดใบพี่ cruise control นะครับหัวเกียร์สวย โหมดการขับขี่นะ eco mode normal mode นะครับ sport mode นะกล้องถอยจอ touch นะครับสองมุมมองนะ นี่ได้ราคาถูกนะแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งออกห้างอยู่ล้านสามเก้านะครับ ถัดมา มาครับ มาที่ Accord แล้ว คันนี้ก็ยังไม่ถ่ายลงช่องนะครับ หกศูนย์ห้า Honda Accord นะ คันนี้ตัวรองท็อปเหมือนกันนะนะครับรองท็อปของ Accord จะไม่มีซันรูฟนะนะครับกล้องถอยจอ touch นะครับ Airbag เจ็ดใบ แต่มีระบบแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนรถออกนอกเลน แล้วก็ Adaptive Cruise Control มาให้แล้วนะครับ ตัวรองของ Honda เทียบเท่าตัวท็อปของ Camry เลยนะสวยนะเบาะสวย Memory Seat มีมาให้ แล้วก็ลายไม้นี่นะตกแต่งโครเมียมด้วยนะครับ ราคาไม่แรงพี่คันนี้นะครับเอ่อ Accord จะมีทั้งเลขไมล์แสนนิดๆนะครับ แล้วก็หลักหมื่นนะครับอันนี้เลขไมล์หลักหลักแสนนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่มีผลเท่าไหร่นะนะครับ body สวยนะแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ยางเป็นของมิชลินด้วยนะครับ มาดูราคากันหน่อยราคานะแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะ เท่าตัวรองท็อปเลยนะครับ ปี สิบเก้า เหมือนกันเลขไมล์แสนสองนะครับ เลขไมล์แสนสองนะพี่นะคันนี้นะครับนี่ หกศูนย์ห้า นะครับทะเบียนสวยนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้น้ำมันล้วนนะนะครับ ตัวเริ่มต้นนะฮะ หนึ่งจุดห้า อี แอล อ่า หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด แม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบเก้า นะ เลขไมล์เก้าหมื่นนะฮะคันนี้ได้เป็นสีหายากแล้วก็เบาะภายในสวยนะตกแต่งลายไม้เหมือนกันเลยนะนี่นะ cruise control มีมาให้นะครับ ตัวนี้ระบบฟังก์ชันการใช้งานจะน้อยกว่าตัวรองท็อปนะนะครับ ไม่มีแจ้งเตือนรถออกนอกเลนไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีแจ้งเตือนเอ่อในเรื่องของแจ้งเตือนรถออกนอกเลน แจ้งเตือนเอ่อก่อนการชนอ่ะหนึ่งไม่ออกซะงั้นนะคันนี้สวยอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ด้านหลังอีกหนึ่งคันที่เป็น Minor Change ของ for ไอตัว Camry นะครับ สี่สามห้าเจ็ด นะครับ Minor Change ปี สองพันยี่สิบสอง นะนะครับ เลขไมล์แสนหนึ่ง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ได้เป็นสีขาว เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ คันนี้ได้เป็นสีขาวนี่นะครับ cruise control มีมาให้นะนะครับ ตัวสปอร์ตถึงเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ไม่มีหลังคาสลูปให้นะแต่ได้เป็นสีขาวได้แม็กสิบเจ็ด ได้เครื่อง สองจุดห้า มานะครับเขาชดเชยด้วยเครื่อง สองจุดห้า มานะครับ เลขไมล์อยู่แสนแสนสองอ่ะแสนหนึ่งคันนี้นะฮะออกห้างอยู่ล้านสี่แสนกว่าๆนะครับเกือบล้านห้านะครับ แล้วก็ถัดมาคันนี้ สองจุดศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ สองจุดศูนย์ Toyota Camry ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ราคาค่อนข้างถูกนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะได้เป็นสีดำภายในสีดำสวยนะครบถ้วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสำหรับตัว สองจุดศูนย์ ตัวเริ่มต้นนะฮะ ฟังก์ชันการใช้งานจะได้มาเยอะกว่าตัว สองจุดห้า ที่เป็น Minor Change อีกนะ มี Memory Seat ให้ แล้วก็มีปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้สีดำใครชอบสีดำมีราคาถูกอยู่นะ มี หกแสน ปลายกับ เจ็ดแสนหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า คันนี้นะครับ ถัดมาเป็นตัวรองท็อป หกสองหกศูนย์ คันนี้เพิ่งลงช่องไป นะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะส่วนมากตัวรองท็อปไม่ว่าจะเป็นตัว Camry แล้วก็ Accord นะฮะ จะราคานี้เลยนะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นะรองท็อป Memory Seat มีให้นะนะครับเบาะสวยคันนี้พี่นะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดลงช่องไปแล้วนะครับ Airbag เจ็ดใบนะครับ หัวเกียร์สวย นะฮะแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนรถออกนอกเลน นะครับยังไม่มียังไม่มีให้นะสำหรับตัวท็อปมีแค่ Blind Spot Monitor นะครับแล้วก็ Traction Control แล้วก็แจ้งเตือน ถอยจอดรอบคันแค่นั้นเองนะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัวท็อปทีนี้ได้ที่เลขไมล์นะเลขไมล์น้อย นะถัดมาจะเป็น Accord นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยนะเลขไมล์ หกหมื่น นะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาขยับขึ้นหน่อยทะเบียนเจ็ดถึงสี่นะครับคันนี้ลงช่องไปแล้วนะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลน นะครับลายไม้สวย นี่นะฮะเขาออกแบบสวยจริงๆนะสำหรับตัว Honda นะครับ Honda Lane Watch นะครับมีมาให้แล้วก็ กล้องสามไม่ยังไม่ถึงสามร้อยหกสิบ กล้องถอย สามมุมมองนะกล้องถอยสามมุมมองนะสำหรับตัว Honda Accord นะครับ นี่ ภายในถือว่าโอเคนะนะครับใช้ได้เลยพี่คันนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดแล้วกันนะสำหรับตัว Honda Accord นะทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่ครับนะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะเลขไมล์ หกหมื่น นะครับมาฝั่งนี้ตัวท็อปอยู่นี่พี่นะ Honda Accord นะครับ ตัวท็อปนะฮะสี่สามห้าแปดนะนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้ครับนี่ นะกล้องรอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบ แล้วก็คันนี้สามารถถอยจอดได้นะครับอัจฉริยะเลยนะครับนอกนั้นเหมือนกันนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้ ลายไม้สวย นะ เลขไมล์คันนี้รู้สึกจะแสนนิดๆนะครับเบาะภายในสวยไม่มีช้ำนะนะครับไม่มีช้ำ ค่อนข้างโอเคเลยนะคันนี้นะครับนี่ พี่ดูนะโอ้โห สภาพ คันนี้แสนไม่แสนโลนะครับราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่าตัวท็อปอีก ไอ้ถูกกว่าตัวรองอีกนะนะเลขไมล์อยู่แสนห้าพัน นะครับแล้วก็ใครหา minor change สีดำอยู่นะครับ เข้ามาแล้วนะ นะครับ นี่นะเก้าสี่หนึ่งสี่นะครับคันนี้โฉม minor change นะ สองจุดห้า นะครับตัวสปอร์ตนะฮะ minor change นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบเอ็ด นะ minor change ปียี่สิบเอ็ดนะครับแต่ว่าได้เป็นสีดำนะผมมีสีขาวอยู่สามคัน แล้วก็สีดำอยู่หนึ่งคันนะฮะ minor change ตัว สองจุดห้า ตัวเริ่มต้นตัวสปอร์ตยังไม่ได้ซันรูฟมานะครับ นะแอร์แบ็กมีให้เจ็ดใบเหมือนกันนะได้เครื่อง สองจุดห้า นะม่านหลังไฟฟ้านะครับมีมาให้ม่านส่วนตัวมีมาให้ นะครับได้เครื่องแรงนะ สองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรดึงดึงหลังติดเบาะเลยพี่นะครับแล้วก็ ตาแรงม้าอยู่ที่สองร้อยเก้าแรงม้านะครับนะพาชมแสงอาจจะ หม่นหม่นมองๆหน่อยนะพี่นะวันนี้นะครับ เป็นวันที่อากาศปิดนะครับฝนตกแต่เช้าเลยนะสำหรับที่บริษัทเพชรยนต์ก็มีลูกค้าเข้ามาปกตินะนะครับมีลูกค้าเข้ามาปกติทุกวันนะครับ อีกหนึ่งคันคันนี้ผมจำราคาไม่ได้เพิ่งเข้ามา นะครับนี่ แล้วก็กำลังจะเข้ามานะครับ มีสำหรับตัวเอ่อ minor change ที่เป็นตัวท็อป นะฮะตัวท็อป minor change มีหนึ่งคันที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็สีน้ำตาล นะครับสีน้ำตาลอีกหนึ่งคันที่กำลังจะเข้ามา ใครที่กำลังมองหา สองจุดห้า จี นะครับ ตอนนี้รอแป๊บหนึ่งนะพี่นะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะสำหรับตัว สองจุดห้า จี นะครับ นะนี่นะน้องกำลังจะถอยเข้าไป ทำคลิปกันนะครับโอเค ไว้ประมาณนี้นะครับใครสนใจรุ่นไหนก็แคปหน้าจอส่งกันมาได้เลยนะครับ บางส่วนที่ยังไม่ได้ลงนะฮะนะครับ เดี๋ยวพยายามลงให้รู้สึกจะมีอยู่แค่ หกศูนย์ห้า คันนี้ยังไม่ได้ลง แล้วก็ เจ็ดสามสามหก คันนู้นยังไม่ได้ลงนะครับ แล้วก็ หกศูนย์ห้าหนึ่ง ผมหาที่ที่จอดเขาไม่เจอนะครับอ่ะคันนี้ สองจุดศูนย์ อีกหนึ่งคัน คันนี้ สองจุดศูนย์ นะครับ ห้าหกศูนย์เก้า รู้สึกคันนี้จะราคาถูกด้วยนะ นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ เลขไมล์แสนห้าพี่นะครับ แต่ไม่สามารถทำอะไรเครื่องเกียร์ดูนี้ได้นะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองจุดศูนย์ ถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปทำเดี่ยวๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปทำคลิปเดี่ยวๆให้สำหรับสีดำนะครับ สองจุดศูนย์ ตัวเริ่มต้นนะ นะครับ สองจุดศูนย์ ตัวเริ่มต้นนะครับ Airbag เจ็ดใบพี่นะครับ อ่า Memory Seat มีมาให้นะนะครับ กระจกลงออโต้ทั้งสี่บานนะครับนะฟังก์ชันยังไม่ถูกตัดออกนะ แต่เป็นตัวที่เป็นตัวสปอร์ต สองจุดห้า Sport Minor Change ฟังก์ชันในเรื่องของ Memory Seat จะถูกตัดออกนะครับ นะฮะใครหาอยู่ นะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ไมล์แสนห้าไม่สามารถทำอะไรเครื่องเกียร์ตรงนี้ได้พี่นะครับ เป็นแปด speed แล้วนะ นะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ประมาณนี้ใครสนใจรุ่นไหน แคปหน้าจอส่งมาได้นะครับ เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด แล้วก็ช่องทางของ ไลน์ แอดนะครับ มี แอส ไอ นำหน้า หกหก บี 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 ครับนะแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมีน้องคอยตอบคำถามให้อยู่นะฮะสำหรับ ทั้ง Camry แล้วก็ Accord นะครับ ไว้ประมาณนี้นะครับ โอเค ลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ